วัสดีครับ ช่อง ยูทูบ สมชายคนศรีนะครับ นี่มันตลาดครับตลาดดงห้วยเปื่อยวันพฤหัสบดีนะครับ ที่วัดศรีสถานครับ ตรงนี้ทุกวันพฤหัสนะครับ มาขายไอศครีมครับมาเจอตลาด ตลาดนัดทุกวันพฤหัสบดีครับ นัดนัดบ่ายนะครับบ่ายหาเย็น ก็ร่มโพนี่เย็นครับ นี่นะครับไอศครีมผม อ่าวันนี้ครับมีต้นยางใหญ่นะครับ ต้นยางใหญ่นะครับ ใครชอบเสี่ยงโชคก็มาดูนะครับ กำลังสร้างโบสถ์ครับวัดนี้วัดศรีสถานสร้างยังไม่เสร็จนะครับ บ้านดงห้วยเปือย ติดตามด้วยนะครับช่องสมชายคนศรีนะครับ ตัวนะครับบรรยากาศ มาเด้อครับมาเด้อภรรยาเตรียมมา หวานเย็นครับ รับประกันความหวานความเย็นครับ <laughs> มาแล้วครับมาเด้อ เย็นเย็น เอารถยางเก้ครับ <laughs> มาแล้วครับมาเลยสวัสดีนะครับเสื้อทุกขายติมครับ